ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมากับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมากับ MASARU นะครับ นี่คือไขควงกระแทกนะครับของ MASARU SCDI-145 ตัวนี้เป็นไขควงกระแทกเขาบอกว่าปรับได้ 3 ระดับนะครับ แล้วก็เป็นมอเตอร์ brushless แรงบิดสูงสุดคือ 250 นิวตันเมตรดูสเปคนิดนึงนะครับ ผมชอบกล่องของ MASARU มาก เพราะว่าสเปคตัวใหญ่ดีนะครับเขาบอกความเร็วรอบนะครับ 3,300 รอบต่อนาที แล้วก็แรงบิด 250 นิวตันเมตร ความเร็วในการกระแทกนะครับก็คือ 3,500 BPM ขนาดจับดอกนะครับ1ส่วน4นิ้วนะ250 นิวตันเมตรนะครับ ก็ถือว่าสูงสุดๆแล้วล่ะของไขควงกระแทกนะครับ ถ้าสูงกว่านี้น่าจะดอกอาจจะหักง่ายแกะเลยแล้วกัน นี่ ตัว MASARU นะครับกล่องนะข้อดีของกล่องก็คือเขาสามารถซ้อนได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อกล่องแยกนะครับ อันนี้คือข้อดีมากๆ แล้วก็ตัวกล่องอ่ะค่อนข้างแข็งแรงมากนะครับ หูจับมี 2 ด้านเลยนะ ด้านบนแล้วก็ด้านข้างนี้สวยสวยอ่ะเปิดเลยแล้วกันนะครับนี่ แฟบเปิดมานะครับ นี่มีใบรับประกันนะไปลงทะเบียนออนไลน์ได้นะครับ มีคู่มืออ่ะดูของแถมนะครับ ของแถมน่าจะเหมือนตัว 155 ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับนี่มีดอกไขควง แล้วก็มี บล็อก 8 มิลนะครับ แล้วก็มีดอกไขควงยาวนะครับ แล้วก็มีดอกสว่าน แล้วก็มีแบตนะครับ2แอมป์นะครับ2ก้อนนะครับ แล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย MASARU นะครับ กดตรงนี้ไฟ <laughs> เช็คแบตเตอรี่จะติดนะครับ ผมชอบมาก นี่เห็นไหมครับ เก๋ดีนะครับ ติด2ข้างเลยนะ มีไฟ2ข้างเลยนะ นะครับ แล้วก็แบตใช้กับ Makita ได้นะครับ เนี่ยแท่นชาร์จแขวนได้นะครับ แล้วก็น่าจะเป็น2แอมป์นะ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ ให้ดูกล่องก่อนเนี่ยกล่องเนี่ยแค่ยกออกมาก็กลายเป็นกล่องเปล่าแล้วดีมาก ดึงแฟบนี่เหมือนตัวใหญ่ๆกว่าตัว 155 นะให้ดูก่อนเลยนะครับ ทางซ้ายมือผมเนี่ยคือตัว 155 ทางขวามือผมเนี่ยคือตัว 145 ที่เรารีวิวนะครับ จะเห็นว่าขนาดคนละขนาดนะครับ ตัวนี้ประมาณ 230 นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้ 250 นะครับ แล้วก็ดีไซน์ grip เนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควร ส่วนโหมดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ให้ดูหน้าตาก่อนนะว่ามันไม่เหมือนกัน ตัวนี้จะอ้วนกว่าใหญ่กว่า แล้วก็แรงบิดจะสูงกว่านะครับ น่าจะเหมาะกับงานหนักโดยส่วนตัวเนี่ย grip จะให้เอกลักษณ์มากเพราะว่าจับเข้าไปจะรู้สึกเป็นร่องเป็นรอยเลยนะครับ แล้วก็ grip จะแคบนะครับ หมายความว่ามือเล็กๆ อาจจะกำได้ง่ายกว่านะครับ แต่ว่าเนี่ยเขาจะมีร่องมีแบบ step ของเขาเยอะมากนะครับ แล้วก็เขียนว่า brushless ตรงนี้นะครับด้านบนนะครับเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับ ตรงนี้เป็นยางนะครับ ตรงนี้เป็นยางนะบนล่างนะครับ แล้วด้านหลังก็ปั๊มเป็น brushless นะครับ ตรงนี้เป็นชื่อแบรนด์นะ แล้วก็ห้องเกียร์นะค่อนข้างใหญ่เลยเนี่ยชุดห้องเกียร์เห็นไหมครับใหญ่โต นะแล้วก็หัวจับ ดึงง่ายดีครับ ดึงง่ายดีใช้ได้ใช้ได้ ตรงนี้นะครับมีปุ่มโหมดต่างๆ เดี๋ยวค่อยมาดูนะครับ ไฟ LED อยู่ด้านล่างนะครับ เนี่ย MASARU ผมว่าออกแบบค่อนข้างดีเลยนะ เนี่ยไฟ LED ชัดมากนะครับใหญ่โต ทีนี้มาดูที่โหมดของเขานะครับตัวด้านซ้ายนะครับตรงนี้เป็นตัววัดแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ตัวนี้นะปุ่มตัวนี้นะครับเหมือนเป็นตัวปรับนะถ้าเกิดขันเข้าเนี่ยเหมือนจะมีแค่2โหมดนะครับเนี่ย1กับ2อย่างเงี้ย นะครับ เนี่ยโหมด1 2นะครับก็ความเร็วเปลี่ยนนะครับ เบอร์2แรงขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นขันออกนะครับปรับเป็นขันออกปุ๊บก็จะมี2โหมดนะครับก็คือ ขันออกกดยาวๆกับขันออกที่เป็นกันตกนะครับกดเข้าไปก็จะมีไฟ LED ขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมครับพอคลายปุ๊บก็จะหยุดนะครับกันน็อตตกออกมามีอยู่เท่านี้เลยนะครับโหมดใช้งานง่ายๆเดี๋ยวตัวนี้ผมจะลองดูว่ามันเหมาะกับสกรูตัวเล็กๆหรือเปล่าตัวนี้ค่อนข้างเหมาะนะตัว155เนี่ยค่อนข้างจะเหมาะเลยนะขนาดเล็กแล้วก็เหมาะกับสกรูนะขนาดเล็กด้วยเพราะว่าตัวนี้ปรับได้นะหลายระดับนะครับอ่ะไปลองกันดูนะครับอ่ะทีนี้มาดูเรื่องการใส่ดอกนิดนึงนะครับนี่ผมใส่ดอกยาวนะครับตัวนี้ใส่ดอกนะครับจะต้องดึงนะครับไม่สามารถยัดเข้าไปได้เลยนะครับจะต้องดึงนิดนึงนะครับแล้วก็ยัดเข้าไป นะครับแล้วก็อันนี้เป็นดอก2หัวนะครับก็ใส่ได้นะครับทีนี้มาดูความนิ่งนิดนึงนะครับ นิ่งเลยนะ เนี่ย ค่อนข้างนิ่งนะครับนี่ดอกยาวนะครับ เนี่ยกดเร็วก็ยังนิ่งอยู่นะครับอ่ะอันนี้เป็นสกรูนะครับขนาดประมาณนิ้วกับ1 เซน1 ส่วน 4 นิ้วผมจะใช้เบอร์1ก็คือเบาสุดช้าสุดของเขาเนี่ยประมาณนี้ แต่อาจจะกดไม่สุดนะเพราะสกรูมันตัวเล็กนะครับลองดูซิว่าจะเป็นไงนะครับอ่ะเดี๋ยวลองไล่ให้ดูก่อนนะครับ1 2 3 4 5ประมาณ5ระดับนะครับอ่ะลองดูนะ1 2 3เห็นไหมเบาได้นะครับเนี่ยสกรูตัวเล็กเบาได้ เพราะว่ามันตามนิ้วเราได้5ระดับอ่ะอันนี้สกรู3นิ้วผมจะใช้เบอร์1เราก็จะค่อยๆกดนะครับไม่ได้กดสุดนะ1 2 3อันนี้มันดีด เห็นไหมครับลงได้ อ่ะรออีกทีนะครับสกรู3นิ้วนะปรับเบอร์เบาสุดนะครับไป1 2 3เห็นไหมครับลงง่ายๆนะครับไม่ต้องกดสุดนะเพราะตัวนี้ค่อนข้างจะแรงที่เบอร์1เองเนี่ยรอบก็สูงพอสมควรละ แต่จะเห็นว่ายังยิงพวกสกรูขนาดเล็กได้อ่ะทีนี้มาดูสกรูประมาณ4นิ้วนะครับเป็นหัวแบบหกเหลี่ยมแล้วผมก็ใช้กับตัวดอกหกเหลี่ยมที่เขาแถมมายังใช้เบอร์1อยู่นะดูซิว่าเบอร์1นี้ผมจะกดสุดเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องกลัวว่าหัวมันจะโดดนะครับอ่ะไปเบอร์1นะครับกดสุด เนี่ยรอบมันจะประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาลองนะเบอร์2นะครับก็คือปรับตรงนี้นะครับไปที่เบอร์2นะครับคือความเร็วสูงสุดนะของเขานะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับจะเร็วขึ้นกว่าเมื่อกี้ไหมนะครับ1 2 3เห็นไหมเร็วกว่ากันเยอะนะ 3,500 BPM อัตราการกระแทกนะเพราะฉะนั้นความเร็วอะไรมันต่างกันเยอะอ่ะทีนี้มาลองนะเจ้าตัวนี้นะครับ89 มิลเบอร์สูงสุดนะครับลองดูซิว่าจะเป็นไงนะครับไป1 2 3ลงได้ไม่มีปัญหาเรื่องการไขนะครับเนี่ยใช้น็อตสกรูประมาณนี้สบายๆนะครับทีนี้มาลองนะครับเจาะไม้ดูนะครับด้วยดอกเจาะไม้25 มิลนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมใช้กับแบตที่เขาแถมนะแบตแค่2 แอมป์เท่านั้นเองนะครับมันไม่ได้แบบแรงอะไรมากเลยนะผมจะลองเปลี่ยนนะครับเป็นแบตมากิต้า เนี่ยใส่กับแบตมากิต้านะครับแล้วก็เปิดเบอร์แรงสุดนะครับ <laughs> แบตหมด อ่ะผมจะลองใส่กับแบตแบรนด์อื่นนะครับที่ใช้กับ Makita ได้นะครับเนี่ยตัวนี้ใช้กับ Makita ได้นะครับผมจะลองดูว่าจะเป็นยังไงนะเมื่อกี้มันแบตแค่2แอมป์นะครับอันนี้เป็นแบต4แอมป์นะอันนี้เป็นแบต4แอมป์นะครับก็จะแรงขึ้นมาลองดูนะครับเจาะไม้เปิดแบตแรงสุดนะครับ1 2 3อันนี้ลงแล้วนะถึงข้างล่างแล้วนะครับแต่ว่าพื้นมันบางนะครับมันกินไม่ได้ นะครับโยกนิดนึงเจาะได้นะครับสบายๆแต่ว่าไขควงกระแทกจะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือรอบมันจะไม่ได้เร็วมากนะแต่เจาะเรื่องอะไรเนี่ยไม่มีปัญหานะครับมันสามารถกระแทกผ่านไปได้อ่ะทีนี้มาดูเรื่องการเจาะเหล็กนิดนึงนี่ผมใช้กระดอกประมาณสัก 4-5 มิลนะครับผมจะไม่ลองใช้ดอกใหญ่นะเพราะว่าให้ดูว่าอัตราการกระแทกเนี่ยมันแรงเวอร์ไปหรือเปล่านะเพราะถ้ามันแรงเกินไปเนี่ยดอก 4-5 มิลเนี่ยมีโอกาสหักได้นะครับอันนี้ก็ต้องค่อยๆด้วยนะไขควงกระแทกโซ่สว่านเนี่ยมันเจาะได้หมดอยู่แล้วนะครับพวกเหล็กพวกนี้นะครับเรามาดูเรื่องของอัตราการกระแทกเลยดีกว่าว่ามันจะทำร้ายตัวดอกหรือเปล่านะครับอ่ะไปนะครับ1 2 3เนี่ยผมลงน้ำหนักกดลงไปนะ เนี่ยมันเริ่มกระแทกนะครับเพราะว่าผมเอามือเนี่ยกดลงไปที่ตัวเครื่องค่อนข้างหนัก เนี่ยเรียบร้อย นะครับเจาะได้สบายเบาๆมือนะเบาๆมือแต่จะเห็นว่าการกระแทกของเขาเนี่ยไม่แรงเกินไปนะเพราะถ้าเกิดแรงมากนี่คือดอกอาจจะหักได้นะครับถ้าเกิดดอกมันติดกับเหล็กมากๆเนี่ยดอกหักได้ใช้ได้นะอัตราการกระแทกคือไม่เวอร์ไปนะครับ <coughs> อ่ะทีนี้มาดูเรื่องของโหมดกันตกนะครับโหมดกันตกก็คือกดปุ๊บ หยุดนะครับแบบนี้นะครับค่อนข้างสั้นนะ ปึ๊บหยุดแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูซิว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับผมใช้เบอร์แรงสุดนะครับไขเข้า ทีนี้ไขออกนะครับผมเปิดโหมดกันตกนะเห็นไฟไหมครับเนี่ยไฟดีตรงนี้ดูที่นิ้วผมนะครับเนี่ยดูที่นิ้วนะครับ1 2 3 หยุดแล้ว นะครับหยุดแล้ว ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันจะต่างจากพวกบล็อกกระแทกนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดู ถ้าเกิดมันต่อกับอะแดปเตอร์แบบนี้นะครับ แล้วคุณแบบเฮ้ยไปลองโหมดกันตกบางทีมันไม่หยุดให้ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับนี่เปิดโหมดกันตกนะ เปิดโหมดกันตกนะครับ เห็นไหมครับ มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าตัวบล็อกเนี่ยมันส่าย นะครับ อันนี้ปกติสำหรับการต่ออะแดปเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่พังนะ แต่คือเครื่องมัน detect ว่า น็อตมันยังเกิดการกระแทกอยู่เพราะว่าตัวหัวมันส่ายนะครับ อาจจะต้องมีระยะออกมานิดนึงนะครับ พอไขจริงๆนะครับ มันสามารถไขได้นะ หยุดได้จริงนะครับลองดูอีกที ลองดูนะครับ ไขออกนะครับ โหมดกันตกนะ1 2 3หยุดละ เห็นไหมคือถ้ามันแบบจังหวะมันได้นะครับ แล้วตัวนี้มันไม่ส่ายเกินไปเนี่ย มันก็จะหยุดให้นะครับ ถือว่าสั้นนะเนี่ยแค่นี้เอง นะใช้ได้นะโหมดกันตก โอเคนะครับ ก็มาสรุปกันนิดนึงนะครับ เจ้าตัว SCDI 145 ตัวนี้ เป็นเขาเรียกว่าน่าจะเป็นตัวก่อนตัว 155 เพราะว่าขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็แรงบิดสูง ดีไซน์เนี่ยยังดูแบบ ไม่ทันสมัยเท่าตัว 155 แต่ข้อดีของมันคือราคามันถูกกว่า ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 1,700 กว่าบาทนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครเนี่ยอยากได้ไขควงกระแทกสักตัวหนึ่งยิงสกรูเล็กได้ใหญ่ได้ แล้วก็ไม่มีระบบอะไรซับซ้อน ไม่ต้องมี AI ไม่ต้องมีโหมดอะไรเยอะแยะนะครับ มีแค่ไขเข้า 2 ระดับนะครับ แล้วก็ไขออกเนี่ยมีโหมดกันตกก็เพียงพอแล้วกับการใช้งานนะครับ ตัวนี้เหมาะมากเพราะว่าราคาไม่แพง แล้วก็ที่ได้เนี่ยนะครับได้แบตนะ MASARU 2 ก้อนนะ2 แอมป์นะครับ แล้วก็ได้แท่นชาร์จด้วยนะครับ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับของทาง MASARU นะ ใครอยากได้ตัวที่สูงขึ้นมาหน่อยก็เป็นตัว 155 นะครับ แต่ถ้าใครอยากได้เบเบไม่ต้องอะไรเยอะนะครับ ก็ตัว 145 นี้ได้เลย เพียงพอนะเพียงพอได้เลยใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ที่ใต้คลิปนะครับ ก็ลองเข้าไปหาซื้อดูนะครับ ส่วน YouTube ก็มุมซ้ายล่างตรงนี้นะครับ ก็แท็กผลิตภัณฑ์ไว้ให้เขาไปซื้อได้เลยนะครับ อาจจะมีส่วนลดด้วยก็ได้นะ มีโค้ดนะเห็นมีคนบอกอยู่สำหรับวันนี้นะครับฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ไปละครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายจำราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ครบถ้วนนะครับ ลองดูนะ MASARU นะครับ แล้วก็ที่สำคัญใช้กับแบต Makita ได้นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย